ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัวจะพาท่านมา ดูสถานการณ์ตลาดสด ลาดธรรมพรตลาดสด บารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกของเทศบาลบารกรรม ในช่วงนี้ทาง ตลาดสดของเราได้ ถูก ปิดทำการ 3-5 วันนะครับ 3-5 พฤศจิกายน 2064 จะเปิดทำการวันที่ 6 เพราะว่า มีคน พ่อค้าแม่ขายในตลาด ติดโควิด นะครับรวมๆแล้ว ก็10 กว่าคน 20 คนประมาณนี้ครับ เพราะว่ามีคนด้วยครับนี่ครับ ตอนนี้เงียบเลย ในแถวนี้จะมีแม่ค้ามานั่งขายกันเต็มนะครับ อันนี้เป็นซอยหน้าตลาด นะครับ ซอยหน้าตลาด นี่ครับตลาดสดลาดธรรมพร เนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็ปิดตลาดครับนี่ลงหมดเลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นประวัติศาสตร์ทางช่องนาคบัวจะมาบันทึก ไว้ครับนี่ครับซอย อึ้งตึงเสียงครับซอยหน้าร้านอึ้งตึงเสียง ก็หรือว่าเป็นซอยหน้าวิกเก่า นะครับหน้าวิกบารกรรมรามาเก่าครับแต่ร้าน ค้าเขาจะเปิดอยู่แต่ พ่อค้าแม่ขายในตลาดสดนะครับในซุ้มตลาดสดที่มีอาคารหลังคา จะ ไม่ ครับนี่ครับ ตลาดปิดสนิทนี่ ทางช่องนาคบัวมาบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งมีโรคระบาดโควิด ทำการปิดตลาด 3-4 วัน
แล้วก็ตะบุญทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธตามคติ ตามที่ญาติโยม ได้กระทำกันมาโดยตลอด ขอเรียนเจริญศรัทธานิยมนะ มาทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ
ครับในซอยนี้ก็ปิดหมดครับ
เราเป็นชาวพุทธเรา
ครับนี่ครับ
ในการมาทำบุญตักบาตร
ตลาดสด
มาฟังพระธรรมเทศนา
ปิดสนิท เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 มีพ่อค้าแม่ขายในตลาด
เพื่อเป็นกำไรชีวิตของเรา จะได้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้น
ติดโควิด ติดโรคระบาดโควิด
ที่เป็นหน้าที่ของเราชาวพุทธ นำความดีที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่าความดีแล้วได้ทำอะไรบ้างใครจิตสงบก็ไม่พบมาร เมื่อน้ำขึ้นจงรีบตักประหยัดพักผ่อน เร่ง นั่งเปิดไฟตรงนี้นั่งข้างหลัง เราเกิดมาพบพุทธศาสนา เราเกิด ทุกคนก็มี เราเกิดมาเท่าไรก็ตายเท่านั้น มาอย่างไรเราก็ต้องไปอย่างนั้น เป็นไปตามความเป็นจริงแต่ภาพความเป็นจริง แต่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเป็น มีค่าที่สุดที่เราเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ ยิ่งลูกหลานก็มีความสุขในครอบครัว ว่าเรามีความรักมีความสามัคคีมีธรรมะ อยู่ในกฎหมายทางธรรม อย่างเราเกิดมา ญาติโยมทุกท่าน ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาบำเพ็ญกุศลกันทุกๆวันพระ มาฟังพระธรรมเทศนา และมาทำบุญ นี้โดยตลอด เราก็รักษาประเพณีไว้ เพราะฉะนั้นความเป็นเราเป็นยาที่ทำให้ได้เลือกเลี้ยวเที่ยวไถเดียวของคนไทยนับถือพุทธศาสนา มีศาสนาประจำใจ มีศาสนาประจำชาติ
ร้านสีเพ็ญพันธ์
ทุกคนเกิดมามีศาสนาอยู่ในใจ ย่อมทำความดีอยู่ตลอดทุกเวลา จะไปที่ไหนก็นี่ก็ต้องอาศัยใจของเรานั้นมีธรรมะ
นี่ครับ สถานการณ์โควิด
อยู่ในใจมีศาสนาประจำใจ
ปิดตลาดสดบารกรรม
จะโก้จะคิดก็มีธรรมะ เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต มีธรรมะอยู่ในใจจะไปทิศทางใดเราก็มีความสุขแม้แต่ยากจนเข็ญใจ
ประกาศเทศบาลบารกรรม
เราก็มีความสุขด้วยธรรมะ ชีวิตของเรานั้นมีชีวิตต่อไปก็ต้อง
ปิด ตลาดสด บารกรรมที่มีหลังคาและกางร่ม
มีความจำเป็นอย่างสูงสุดต้องมีธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันคู่กับชีวิตเรา
เป็นเวลา 3 วัน
ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
วันที่3 ที่4ที่ 5 เปิดทำการวันที่6
ถ้าขาดธรรมะ ครอบครัวไม่มีธรรมะ ก็มีการ ทำร้ายซึ่งกันและกันตามที่เราได้ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
ครับ นี่ครับตลาดโล่งหมดเลย
นั้นไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว แสดงว่าผู้มีธรรมะในใจ
พ่อค้าแม่ขายที่เคยมาแบ
ย่อมไม่ทำชั่ว ย่อมไม่ทำชั่วทำบารมีให้เกิดขึ้น
เขาเรียกปูเสื่อแบกับดินขายก็ ครับนี่ครับตลาดลง บันทึก ตลาดบารกรรมปิด เพราะสถานการณ์โควิด
ห่างโรคภัยไข้เจ็บ
เสาเนี่ย
ฮะ
เบียดเบียนไวรัสโควิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้
ปิดถึงวันเสาร์
แต่ไม่รู้จะต่อเปล่า
วันเสาร์วันที่6เนี่ยเหรอ
โอ้ยเขาว่าต่อถึงวันที่ 11
ระมัดระวังอิริยาบถ
11
แต่ไม่รู้ว่าข่าวมันว่าอย่างนั้นอ่ะ
ตอนนี้ประกาศที่เขามาติดไว้ก็คือ ถึงวันที่5แล้วเปิดวันที่6ตามประกาศ
นั่นแหละ
ตามประกาศนั่นแหละ
แต่คาดการว่าจะต่อหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูกันต่อไป
ใช่
แน่
เพราะคนเริ่มติดเยอะ
อ๋อ เบ็ดเสร็จทั้งหมดกี่คนนะ
รวมด้วยเท่าไหร่นะเดี๋ยว25ไหมเหรอ
ถ้ารวมทั้งหมดมันจะ30แล้วมั้ง
โอ้ประมาณ30เลยเหรอ
แล้ว
โอ้น่ากลัวเนาะโรคระบาดโควิด รู้ ขอบ ตอนนี้ก็เงียบเหงาในหน้าถนนไม่มีคนแม่ค้าแม่ขาย
เงียบเหงาแต่ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงในบ้านก็เลยเปิด
อ๋อ
เขาไม่ปิดตึกอะ
ฮะ
เขาไม่ได้ปิดตึกรอบเนี้ย
อ๋อ
แต่ในตลาด
เขาปิดแต่พวกตลาดสดเฉยๆ
เออ
ของเราเป็นตึกเป็นที่อาคารของเราก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ค่อยมีคนเนาะ
อ๋อ ไม่ค่อยมีคนมาเดินเพราะว่าไม่รู้จะมาซื้ออะไรมันพวกของสดไม่มีอะเนาะ
ก็ดูสิเนี่ย
<laughs> ครับนี่ครับท่านผู้ชมที่อยู่ ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศเป็นพี่น้องชาวไทยชาวบารกรรมที่ไปอาศัยอยู่นั้นก็ดูช่อง YouTube ก็ได้มาบันทึก โรคระบาดโควิด -19 นะครับเดี๋ยวช่อง YouTube จะพาไปดู ตรงตลาด กลางร่มนะครับตลาดกลางร่ม เนี่ยครับตลาด โล่งแม่ค้าไม่มีสักคนเลย
ทำอะไรทำอะไร
ครับ ตลาดกลางร่มครับท่านผู้ชมเราพาท่านมา ดูเขาปิดตลาด พวกแม่ค้าแม่ขายไม่มีเปิดเลยครับเนี่ย ปิดสนิท ก็จะเปิดทำการวันที่6ที่เรามาถ่ายในวันนี้วันที่4นะครับวันที่4ปิดตลาดสด ครับนี่ครับ สวัสดีครับเจ๊ ปิดตลาดโน่น
ค่ะ
เปิดวันไหนครับ
ไม่มั่นใจอะค่ะแต่
ที่เขา
ชุดแรกที่เขาประกาศเขาบอก3 วัน
อ๋อก็คือวันที่6เปิด
ใช่ใช่
วันนี้วันที่4
วันเสาร์เปิดวันเสาร์
อ๋อเราก็เลยเอาของมาบ้านเราอยู่ตรงนี้ก็พอขายได้
เออ ก็เอาออกมาขายขาประจำ
เขา ถ้าขายหน้าอาคารตัวเองเขาทางเทศบาลเขาไม่ว่า
เทศบาลเขามาดูแล้วเขาบอกได้
โอเค
เพราะเราไม่ได้ยื่นออกกลางถนน
อ๋อ ก็คือปิดในตลาดก็ไม่ให้มีเลย
ใช่ อันนี้เราคุยกับเขาแล้วเราไม่ได้ขายในตลาดเราขายหน้าบ้านเรา
ครับ แล้วติดกันเยอะไหมในตลาดพ่อค้าแม่ขาย
เราไม่มั่นใจนะว่ากี่ราย
ประมาณคร่าว
ชุดแรกมันแค่ เออ9 ราย
ๆโอ้
แต่รอบหลังนี่ที่ว่าเขากลุ่มเสี่ยงเราไม่รู้เท่าไหร่
เขาที่เขาตรวจเชื้อสวอกไว้แล้วก็เจอเพิ่มอีกอะไรเนี่ยนะ
นั่นแหละ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ครับผม
ที่เขาล็อกไว้อะมันมี9 ถึง 10 รายแต่เราไม่มั่นใจว่ากี่คนแน่
อ๋อ ครับ ก็เจน้ำค้าง เมียไปรษณีย์ธงชัยไปรษณีย์ธรรมชาติครับธงชัยธรรมชาติ ท่านผู้ชมที่ได้ดูเลยได้ดูได้รู้ได้เห็นการบันทึก ไว้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปดูในตลาดสดเลย ครับนี่ครับ ไม่มีแม่ค้าแม่ขายมาขายเลย ตอนนี้ เวลาก็ประมาณ 5:00 ใกล้จะ6 โมงแล้วครับ พาท่านเข้ามาดูเลย นะครับเป็น ประวัติศาสตร์ บันทึกไว้ ว่าตลาดสดบางระกำมีโรคระบาดโควิดแล้วก็ ถูกปิดตลาดเป็น ถาวร3 วันนะครับ3 วันวันที่3ที่4ที่5จะเปิดวันที่6ทำการ ถ้าไม่มีใครติดแล้วโรคระบาดเพิ่ม ครับนี่ครับ ตลาดว่างเปล่า แล้วก็ยังมีพระคุณเจ้าวัดทุนทรประดิษฐ์ออกมาบิณฑบาต1 องค์นะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ ครับนี่ครับ บริเวณตลาดอีกมุมหนึ่งครับ อีกมุม เทศบาลติดประกาศไว้ทั่วเลยครับ ครับนี่ตลาดกลางร่ม ตรงนี้เป็นศาล พระภูมิ เจ้าที่ของตลาดบารกรรม เขาปิดกี่วันครับเจ๊
เขาบอก เลื่อนเป็น7 วันอีกแล้วอ่ะ
เลื่อนเป็น7 วันอีกแล้วแต่ประกาศยังไม่ที่ป้ายยังไม่
จ้ะ เขาที่บ้านมันประกาศว่าปิดเปิดวันเสาร์แล้วเห็นว่าเลื่อนอีกแล้วคนมันติดเยอะอ่ะพี่
อ๋อ ตอนนี้เบ็ดเสร็จกี่คนแล้ว
ติดเยอะ ตอนนี้10 คนไปแล้วอ่ะ
10 คนไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็ คนก็
อืม
เงียบ
เงียบ
ผมก็เลยมาบันทึกครับช่องนาคบัวเป็น YouTube
อ๋อ
บันทึกลง YouTube
เออ
ก็จะให้คนบารกรรมที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ
ให้เขาดู
ได้รู้ได้ดูความเคลื่อนไหวของบ้านเรา
อ๋อ ใช่
ครับนี่เจลุงครับ แฟนของเฮียตึง
อ่า
เผ่ามงคล นะครับก็ให้ ข้อมูลกับพวกเราไว้
เป็นโรคกระปิดนะ
ขอบคุณมากครับเจ
จ้า
อ๋อพี่โลก็ปิด
ไอ้ติดอะ
ไอ้เจ๊ลุงเขาบอกบ้านคลองเขาปิดเหรอ
มันคลองยังมาไอ้ร่วมใจตลาดใต้
ตลาดใต้ ตลาดใต้ครับติดปิด
แต่ร่วมใจหน้าสถานี
อ่า
ถ้าจะเข้าไปดูก็
วันนี้ลุงว่าจะเข้าไปดูนะ
search เข้าไปใน YouTube นี่ได้ของช่องผมเนี่ย นะครับ นะคะขายกล้วยทอด
เดี๋ยว
ขยับอยู่ในอาคารนี้เขาไม่ว่า
ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แต่ข้างล่างไม่ได้
แล้วก็ พอขายได้
ถามว่าขายได้ก็ได้ค่ากล้วยคืนนะดีกว่าทิ้งอะ
หรือ <laughs> ดีกว่าอยู่เฉยๆพอเราซื้
ใช่ ก็มันมีของแล้วว่านี่กล้วย
อกล้วยไว้แล้ว
ใช่
โอเค
เขามาส่งขาประจำไงที่นี่ถ้าไม่ขายเราก็ไม่มีเงินให้ค่ากล้วย
อ๋อ ไม่รับก็ไม่ได้อีก
ใช่
ครับ
ก็ได้น้อยก็ต้องขาย
ก็แล้วไม่งั้นเดี๋ยวกล้วยเราก็เสีย
ใช่
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ครับนี่ครับเป็นประวัติศาสตร์เลยครับตลาดสดบารกรรมตั้งแต่เปิดทำการมา มีครั้งนี้เลยครับปิดสนิท3 วัน นะครับ ครับตรงนี้เขียงหมู โกเนียวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับ แล้วก็ หมู ตอนหมูสด ครับช่องนี้คือเป็นช่องอยู่ติดกับห้องน้ำตลาดสด ราชธรรมพรนะครับ เฮียชัยสวัสดีครับ
ครับครับ
ตื่นแต่เช้าเลย
เออ ขายของโควิด
โควิด
ย้ายโควิดมา
เขาปิดตลาด
ตลาด11 วัน
ฮะ
11เลื่อนแล้ว
11 วันเหรอ
11
เปิดวันที่
ดูในเฟซ
เท่าไหร่อ่ะ
11ละ5 ถึง 11
5 ถึง 11เลื่อนเหรอ
เลื่อน
ที่ติดประกาศไว้เปิดวันที่6ก็เลื่อนไปเปิดวันที่11
ได้
ครับ ก็เฮียชัยหรือว่าอดีตไปรษณีย์บารกรรมเก่า ตอนนี้ก็ปลดเกษียณ มาขายของอยู่ที่บ้าน ตลาดสดปิดก็เลย มาขายหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
เทศบาลอนุญาต หน้าอาคารตัวเองได้ ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับดีครับ
ครับช่อง YouTube นาคบัวก็บันทึก ความเป็นบารกรรมของเราไว้ ตามนี้นะครับ สถานการณ์ตลาดสดบารกรรม กับโรคระบาดโควิด พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ